หนูเป็น FC ลุงนะครับ โอ้ขอบใจมากลูกนะแหมดีใจเหลือเกินนะครับ หนูชอบที่ลุงสอนมาก โอ้ขอบใจจริงๆลูกนะนะครับนะคุณครูยกมาจากหน้าที่หน้า55นะครับแหมลืมบอกว่าเรามาเรียนกันต่อหน้า55นะครับ Upbeat 6ไปต่อเนื่องเลยนะครับนะติดพันคุณครูก็เลยแปลเลยนะครับนี่นะครับเมื่อกี้ภาพนะครับนะ robot นะครับที่เขาบอกว่าเห็นภาพอะไรบ้าง เห็นภาพแล็ปท็อปนะครับนะผู้หญิงคนนี้นั่งใช้แล็ปท็อปอยู่นะครับเรียกแล็ปท็อปนะครับนะก็ไม่เรียกโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ผู้ชายคนนี้กำลังเช็คดูcredit card อยู่ มาต่อเนื่องเลยนะครับ หลังเลข3เมื่อกี้บอกว่าให้ตอบข้อ G นะครับ ข้อ G นั่นก็คือว่า using special floor tiles นะครับ computer are able to identify people from the way they walk นะครับ แปลว่านะครับนะใช้กระเบื้องพิเศษแล้วคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะอ่านได้นะครับว่าบุคคลนั้นเดินจากที่ไหนไปยังที่ไหนนะครับ This technology เทคโนโลยีแบบนี้นะครับ will let you employees or your teacher know exactly where you are นะครับนี่นะครับนะจะทำให้นายจ้างของคุณหรือว่าคุณครูนะครับนะสามารถรู้ได้ว่านักเรียนนั้นอยู่ที่ไหน and what you are doing while you are at work or at school และคุณกำลังทำอะไรนะครับ ในขณะที่คุณทำงานอยู่หรือว่าคุณอยู่ที่โรงเรียนนะครับนะ ต่อไป locating นะครับก็คือการระบุตำแหน่งนะครับนะ you ระบุตำแหน่งของคุณนะครับ when you are not at work or school is also easier ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนหรือไม่ได้อยู่ที่ทำงานก็ง่ายอีกนะครับนะเพราะระบบการบอกสถานที่นะครับนะมันง่ายมากๆ เดี๋ยวนี้นะครับเขาเรียกว่า GPS ซึ่งย่อมาจาก Global Positioning นะครับ Positioning System นะครับ ระบบระบุตำแหน่งนะครับ ทั่วโลกนะครับถ้าแปลเป็นไทย GPS เทคโนโลยีเทคโนโลยีนะต้องอ่านเป็นเทคโนโลยีนะครับภาษาอังกฤษแต่เทคโนโลยีภาษาไทยเทคโนโลยี already exists นะครับเทคโนโลยีนี้นะครับมีขึ้นแล้วนะครับนะ and in less than a minute it can find out นะครับน้อยกว่า 1 นาทีก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้แล้วนะครับ ว่าคุณอยู่ที่ไหนหรือรถราอะไรต่างๆ อยู่ที่ไหนถ้าเกิดติดระบบ GPS via แล้วผ่านนะครับนะผ่านระบบดาวเทียม exactly where you are นะครับ แล้วก็รู้ระบุที่คุณอยู่แน่นอนนะครับนะ exactly ต่อไปหลังเลข4นะครับ ผมให้เติมข้อ F ลงไปข้อ F ก็คือว่านี่ข้อ F มีแล้วนะครับ อยู่ในหน้านี้ นี่นะครับข้อ F นั่นก็คือ most car rental company are already using this technology in order to know where their vehicle are being driven at any time โดยเฉพาะคนที่มีรถให้เช่านะครับนะก็จะใช้ระบบ GPS นี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีซึ่งสามารถที่จะรู้ได้ว่ายานพาหนะของคุณนั้นตอนนี้ขับไปอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับนะตลอดเวลา ก็เลยมาแปลต่อนะครับ หลังเลข 4 ก็ F นะครับนะ Smartphone Company นะครับ บริษัทโทรศัพท์ต่างๆนะครับนะ Use this technology ก็ใช้ระบบเทคโนโลยีนี้เหมือนกันนะครับนะ GPS in all their phone นะครับ โดยใส่ลงไปในโทรศัพท์เลยนะครับนะ ก็สามารถจะค้นหาได้ว่าโทรศัพท์นั้นอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ This means นั่นก็หมายความว่า that ว่า when someone makes a call on their phone or even if they simply have their phone turned on, they can easily be located. นั่นก็หมายความว่าเมื่อผู้คนใช้โทรศัพท์นะครับ ใช้โทรไปหาใครก็ตาม หรือแม้กระทั่งไม่ได้โทรนะครับ แค่เปิดเครื่องนะครับนะ turn on ระบบก็จะรู้แล้วว่าโทรศัพท์นั้นอยู่ที่ไหนนะครับ แปลอย่างนั้นนะครับนะ easily be located นะครับ ง่ายต่อการรู้ที่ตั้งนะครับ รู้ตำแหน่ง แปลอย่างนั้นนะครับนะ ต่อไป identity card ตัวนี้ครับ are also getting smarter. Many countries already have a system which require their citizens to carry identification card. หลาย ๆ ประเทศนั้นนะครับก็จะบังคับนะครับ หรือจะให้ผู้คนนั้นพกบัตรประชาชนตลอดเวลานั้น เพราะว่า identity card บัตรประชาชนนั้นจะเป็นอะไรที่smarter นะครับ จะเป็นอะไรที่สุดยอดหรือเป็นอะไรที่ดีเลิศยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าระบบต่างๆนะครับนะจะซึ่งเป็นข้อมูลที่ต้องการนะครับ which require นะครับ citizen นะครับ ประชากรของประเทศนั้นๆก็จะพกบัตรประชาชน This card usually includes personal information such as name, address and birth date, as well as a personal identification number. นะครับ เป็นที่รู้กันอยู่นะครับ บัตรประชาชนนอกจากจะระบุชื่อนะครับวันเดือนปีเกิดและแล้วก็สถานที่อยู่แล้วยังระบุข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ personal identification number นะครับ หลังเลข 5 ตรงนี้นะครับผมให้ใส่ข้อ A เลยนะครับ ข้อ A ก็คือ in some country, this card also contains a microchip which can store a lot more information นะครับ ก็ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งนะครับ นั่นก็คือหลาย ๆ ประเทศนะครับนะจะมีชิปเล็ก ๆ ฝังอยู่ในบัตรประชาชนเพื่อที่จะเก็บข้อมูลต่าง ๆ ไว้มากมาย หลังเลข 5 นะครับ ให้ใส่ข้อ A Using this technology, one card is able to replace your driving license, student card, medical card, library card, credit card, birth certificate, and most of the other pieces of ID that we have to carry around with us.
แปลว่านะครับนะต่อไปนี้ข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ อาจจะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่รวมบัตรอื่นๆ ไว้ด้วยแล้วนะครับ เช่นใบขับขี่นะครับ ก็รวมอยู่ในบัตรประชาชน บัตรนักเรียนนะครับ บัตรคลินิกนะครับ บัตรหาหมอนะครับนะ บัตรโรงพยาบาล บัตรห้องสมุด บัตร credit card นะครับ <coughs> birth certificate นะครับก็คือวันเดือนปีเกิดนะครับนะ and most of the other pieces of ID แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับ the most of the other pieces of ID that we have to carry around with us เราต้องพกติดตัวแล้วนะครับนะต่อไปนี่สำคัญมากๆ ขออนุญาตดื่มน้ำ The benefits of these ID systems are obvious นะครับ ดังนั้นก็บอกว่าประโยชน์ของบัตรประชาชนนั้นนะครับนะต่อไปจะมีมากมายต่างๆ นานานะครับนะ obvious. Imagine walking into your office at work ให้จินตนาการว่านะครับถ้าเกิดคุณเดินเข้าไปในออฟฟิศของคุณนะครับนะในที่ทำงาน หลังเลข 6 ตรงนี้นะครับ ให้เติมข้อ E ข้อ E นะครับอ๋อเมื่อกี้ข้อ A ลืมเปิดมาให้ดูนะครับนะข้อ E ก็คือ your colleague will know you have arrived and your computer will recognize your voice and automatically log you on นะครับแปลว่านะครับต่อไปเมื่อคุณเดินเข้าไปในออฟฟิศที่ทำงานนะครับ เพื่อนเพื่อนร่วมงานของคุณก็จะรู้แล้วนะครับ ว่าคุณมาทำงานเมื่อไหร่นะครับ แล้วคอมพิวเตอร์ของคุณก็จะจำเสียงของคุณได้ แล้วมันก็จะเปิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับเป็นไปได้หมดนะครับนะโลกนี้ต่อไปข้างหน้า โอเคครับ เรามาแปลกันต่อนะครับ You will be able to walk up to your ATM, smile sweetly and say hello, and it will give you your money. แล้วต่อไปนะครับนะคุณสามารถที่จะเดินไปที่ตู้ ATM นะครับ ยิ้มหวานๆนะครับ แล้วก็พูดว่า hello นะครับ เงินของคุณนะครับ ก็จะออกมาจากตู้ ATM ได้เลย <coughs> ต่อไปครับนะเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับนะ ต่อไปคอยดูนะครับแต่หนังสือเล่มนี้ทันสมัยมากนะครับนะเพราะเป็นเล่มใหม่นะครับ ที่เขาเพิ่งปรับปรุงขึ้นมาปีนี้เองนะครับนะเมื่อก่อนนะชื่อเป็นหนังสือชื่อหนังสืออะไรแล้วนะครับนะตอนนี้เป็นอัปเดตนะครับเอ้ย Upbeat นะครับนะ Upstreaming นะครับเมื่อก่อนชื่อ Upstreaming Your family will know exactly where you are นะครับ ครอบครัวของคุณก็สามารถจะรู้ได้อย่างแน่นอนนะครับว่าคุณอยู่ที่ไหน And you will know where your car is และคุณก็สามารถเช็คได้อีกนะครับว่ารถยนต์ของคุณนั้นอยู่ตรงไหน Criminals are going to find it a lot more difficult to commit crimes. พวกอาชญากรทั้งหลายนะครับนะก็จะ ยากหน่อยนะครับนะในการที่จะก่ออาชญากรรมนะครับนะยากหน่อย And the police will find it a lot easier to catch them นะครับ เพราะตำรวจนั้นก็แล้วตำรวจนั้นก็สามารถง่ายนะครับนะต่อตำรวจในการที่จะตามจับนะครับ พวกอาชญากรต่างๆ เพราะมันจะมีข้อมูลบันทึกไว้หมดนะครับ ต่อไปนี้ ต่อไปนะครับผม the question that มีคำถามอยู่ว่านะครับ we have to ask ourselves now is how the right of the individual will be preserved. คำถามที่เราจะถามขึ้นมานั่นก็หมายความว่าตัวเราเองนั้นตอนนี้นะครับนะมีสิทธิส่วนบุคคลนะครับ อะไรบ้างที่จะสมควร สงวนลิขสิทธิ์ไว้นะครับนะ <coughs> เป็นการตั้งคำถามขึ้นมา หลังเลข7ตรงนี้นะครับ ให้เติมข้อ D นะครับ ข้อ D ก็บอกว่า We must ask ourselves whether increased public safety and convenience will come at the cost of our privacy, and whether or not this is a price we are willing to pay. เราควรคิดนะครับนะว่าตัวของเรานั้นนะครับต่อไปมี ความปลอดภัยนะครับในระบบสาธารณะนั้นเพิ่มขึ้นหรือไม่ หรือว่าความปลอดภัยสาธารณะนะครับของส่วนตัวของเรานั้นมันจะเพิ่มขึ้นหรือไม่ และความสะดวกสบายนะครับในการ will come at the cost of our privacy ความ มีลิขสิทธิ์นะครับนะค่าของความเป็นลิขสิทธิ์ตัวของเรานั้นนะครับนะมันสะดวกขึ้นหรือไม่ หรือมันง่ายขึ้นเกินไปหรือไม่นะครับ ค่าของความเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวนั้นมัน สะดวกเกินไปหรือไม่ ประมาณนี้นะครับสำนวนของครูนัน And whether or not this is a price we are willing to pay และ ที่พูดมาทั้งหมดนี้มันเป็นสิ่งที่เราที่จะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นหรือไม่ นะครับให้ตั้งแง่คิดขึ้นมา 3 ประเด็นนะครับนะ ว่าความปลอดภัยนะครับนะ ต่อไปนี่มันจะเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับนะลิขสิทธิ์ความเป็นส่วนตัวมันจะง่ายเกินไปหรือไม่ หรือเราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมขึ้นมากหรือไม่นะให้ตั้งคำถาม หลังข้อ D นี้นะครับ หลังเลข7ก็ไปแปลกันต่อนะครับนะตรงนี้ใส่ข้อพยัญชนะ D ลงไป แปลประโยคนั้นเสร็จก็มาแปลนี้ต่อว่า is convenient what The loss of privacy as all personal data from bank record to health information and employment history is on file and more readily available every day. Every day นะครับ เป็นประโยคคำถาม Are we really ready to live in a world where every move is being watched? นะครับ ประโยคนี้นั่นก็หมายความว่าต่อไปนะครับ สิ่งที่มีค่านะครับนะ ของความเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัวนั้นมันง่ายเกินไปในการที่จะสูญหายนะครับนะ ก็คือสูญเสีย สิทธิความเป็นส่วนตัวไปใช่หรือไม่นะครับ is พร้อมกันนั้นนะครับนะ <coughs> ข้อมูลส่วนตัวนะครับ data personal data ข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะจากธนาคารที่บันทึกเอาไว้ หรือจากข้อมูลทางด้านสุขภาพ หรือจากประวัตินะครับนะ การเป็นลูกจ้าง ต่างๆ หรือแม้กระทั่งแฟ้มข้อมูลต่างๆนั้นมันง่ายเกินไปที่จะ พร้อมที่จะดูข้อมูลเหล่านั้นแล้วใช่หรือไม่ แปลตามตัวหนังสือไปทีละตัว ถ้าแปลใจความก็หมายความว่าข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ธนาคารบันทึกเอาไว้ ข้อมูลด้านสุขภาพที่โรงพยาบาลบันทึกเอาไว้ ข้อมูลประวัติการทำงานตามที่บริษัทได้บันทึกเอาไว้นะมันง่ายต่อการค้นหาแล้วใช่หรือไม่ แล้วก็ประโยคสุดท้ายนะครับ Are we really ready to live in a world เราพร้อมแล้วหรือยังนะครับนะที่จะอยู่บนโลกที่แม้กระทั่งว่าเราจะเคลื่อนไหวไปที่ไหนๆก็ตาม ก็มีกล้องเหล่านั้นบันทึกคอยจ้องบันทึกเราอยู่ทุกขณะ เราพร้อมแล้วหรือยัง นะครับเขาทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ โอเคนะครับ มาดูคำถามกันนะครับ ข้อ B เขาบอกว่า in some country นะครับ Read the article again โอเคนะครับ นี่คือข้อ B ก็คือให้นำเอาหัวข้อเหล่านี้ไปเติมลงไปนั่นเองนะครับคำสั่งก็บอกว่าให้อ่านเนื้อเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เลือกประโยคข้อ A ถึงข้อ H เมื่อกี้นะครับนะนำไปเติมลงไปในช่องว่างหลังเลข1ถึงเลข7นะครับ ซึ่งเราก็นำไปเติมแล้ว แล้วก็แปลกันให้แล้วนะครับนะก็ผ่านเลยตรงนี้ มาข้อ C เลยนะครับ ข้อ C ก็บอก explain the words in bold and answer this question according to what the text say ให้อธิบายคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบนะครับนะคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบนะครับนะนักเรียนก็เมื่อกี้แปลมาแล้วนะครับ เช่น available แปลว่าหาได้นะครับ preserve นะครับ แปลว่าอนุรักษ์เอาไว้นะครับนะเก็บข้อมูลเอาไว้ commit นะครับ แปลว่ายอมรับนะครับนะ Certificate birth certificate นะครับ ข้อมูลใบสูจิบัตรนะครับนะตรงนี้เมื่อกี้คุณครูลืมแปลว่าเป็นสูจิบัตรนะครับนะ birth certificate สูติบัตรนะครับ Identification card นะครับบัตรประชาชนนะครับนะตัวทึบ locating นะครับ การระบุ พื้นที่นะครับนะว่าเราอยู่ที่ไหนตรงไหนอย่างไร โอเคนะครับสำหรับหน้านี้นั่นก็คือตัวทึบนะครับนะแต่หน้าก่อนหน้านี้นักเรียนคงจำได้นะครับนะที่คุณครูแปลไปนะครับ ทีนี้มาตอบคำถามกันข้อหนึ่งก็บอกว่า how can surveillance increase public safety? Surveillance แปลว่าการเฝ้าระวังนะครับ การเฝ้าระวังนั้นนะครับนะกับการรักษาความปลอดภัยในที่สาธารณะนั้นมันสามารถเพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับ คำตอบนะครับก็คือว่า they are used to discourage street crimes and shoplifting. การรักษาความปลอดภัยสาธารณะนะครับ การเฝ้าระวังเพิ่มขึ้นก็คือรายละเอียดก็คือนะครับ they ในที่นี้ก็คือ เจ้าหน้าที่นะครับตำรวจแล้วก็บริษัทต่างๆนะครับนะ safety guard นะครับเหล่านั้นนะครับจะ used to are used to ถูกใช้นะครับนะเป็น are used to นี่ เป็น passive voice เลยนะครับนะถูกใช้เพื่อที่จะ กำจัดนะครับนะ discourage หรือจำกัด the street crime นะครับก็คืออาชญากรตามท้องถนนต่างๆ และก็ shoplifting ก็คือการขโมยสินค้าในร้านนะครับนะ เป็นการ มันไม่ได้แปลว่ากำจัดเสียทีเดียวนะครับ แต่แปลว่าช่วยกันปกป้องนะครับนะเฝ้าระวังแปลว่าเฝ้าระวังดีกว่านะครับนะ discourage เฝ้าระวัง โอเคนะครับข้อที่สองเขาถามว่า In what ways do ID technologies offer greater convenience? ในวิธีใดบ้างนะครับนะที่เทคโนโลยี ID นะครับ identification card นะครับ ได้นำเสนอสิ่งอำนวยความสะดวกที่ ดีขึ้นนะครับ คำตอบก็คือ they will save a lot of time คำว่า they ในนี่คือระบบการ ระบบ ID เทคโนโลยีนะครับคำว่า they will save a lot of time นะครับ ช่วยประหยัดเวลานะครับ because ก็เพราะว่า we will not have to constantly identification ourselves in different ways for different purpose. อำนวยความสะดวกนะครับนะเพราะว่ามีข้อมูลอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่านะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลานะครับนะในการที่จะระบุตัวตนของเรา นะครับผมในหลาย ๆ แบบในหลาย ๆ วิธีหรือในหลาย ๆ วัตถุประสงค์ที่เรานำที่เราไปติดต่อนะครับนะใช้ระบบ ID เทคโนโลยี จิ้มเข้าไปเสียบเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์มันก็จะออกมาแล้ว ไม่ต้องไปเช็คเหมือนกับสมัยก่อนนะครับนะเช่นเกิดที่ไหนอย่างไรอยู่ที่ไหน อะไรยังไงเดี๋ยวนี้มีข้อมูลใน บัตรประชาชนหมดแล้วนะครับ ประมาณนั้น ข้อ3 What is the disadvantage of increasing surveillance นะครับ การเฝ้าระวังนะครับที่เพิ่มขึ้นดังที่แปลมาทั้งหมดเนี่ยมันมีข้อด้อยอะไรบ้างคำตอบก็คือ we will lose much of our privacy ทำให้เราสูญเสียสิทธิความเป็นส่วนตัวนะครับนะ สั้นๆเลยนะครับทำให้เรา will lose much of our privacy สิทธิความเป็นส่วนตัวนะครับนะหรือลิขสิทธิ์ความเป็นส่วนตัวนั้นจะสูญเสียไปมากมายนะครับ โอเคต่อไปนะครับก็บอกว่าให้ read the article again อ่านเนื้อเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ and list all the surveillance นะครับ และให้บอก list รายละเอียดนะครับนะเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับในการเฝ้าระวังโดย mention ได้กล่าวขึ้นมา making note นะครับให้จดบันทึกลงไปนะครับ what each does ว่าในแต่ละระบบนั้นทำงานอย่างไร Then และแล้วนะครับให้ talk about two technology ให้พูดถึงเทคโนโลยีสองอย่างนะครับ that you think ที่คุณคิดว่า are the most useful ที่มีประโยชน์มากที่สุด in your society ในสังคมของคุณให้ justify your answer แล้วก็ให้ดูเหตุผลนะครับในคำตอบของคุณด้วย ในหนังสือนะครับก็ยกตัวอย่างมา 2 ระบบนะครับเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าก็คือระบบ CCTV นะครับกล้องวงจรปิดและระบบ GPS นะครับนะ Global Positioning นะครับ System นะครับระบบระบุตำแหน่งทั่วโลกนะครับ CCTV นะครับ Discourage crime หมายความว่าเฝ้าระวังไม่ให้เกิด เฝ้าระวังอาชญากรรมไม่ใช่ไม่ให้เกิดเกิดขึ้นแล้วนั่นแหละนะครับ แต่สามารถดูจากกล้องแล้วก็ตามจับได้ง่ายกว่านะครับ มีหลักฐานได้ชัดเจนเลยเรียกว่า discourage crime นะครับ Watch for people speeding นะครับ สามารถที่จะรู้การขับรถเร็วนะครับของผู้คน and keep track of people นั่นก็คือเฝ้าดูนะครับนะ keep track of นะครับ ติดตามนะครับ ติดตามเอาเป็นว่าแปลว่าติดตามด้วยติดตามผู้คนนะครับนะ กล้อง CCTV สามารถติดตามผู้คนสั้นๆนะครับจำกัดความแค่นี้คือติดตาม ต่อไป finger scanning นะครับ ระบบสแกนนิ้ว สแกนใบหน้านะครับ สแกนเสียงหรือสแกนดวงตา หรือแม้กระทั่งนะครับ footstep recognition นะครับ ก็คือระบบจำเสียงการเดินนะครับนะ used to identify people ล้วนแต่ใช้ระบุบุคคลทั้งนั้นเลยนะครับ ว่าเป็นใครอย่างไร เสียงเหล่านี้ระบุได้หมด ต่อไประบุ GPS นะครับ ระบบ GPS นะครับ find out exactly where you are แน่นอนนะครับ สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าคุณอยู่ที่ไหน Keep tracks of vehicle แม้กระทั่งติดตามยานพาหนะต่างๆ นะครับซึ่งก็นิยมใช้กันมาก Smarter ID card แม้กระทั่งบัตรประชาชนนะครับ ต่อไปจะเป็น Smarter ID card ก็คือนอกจากจะใช้เป็นบัตรประชาชนอย่างเดียวแล้ว ใช้ได้หลายอย่างเหมือนที่ได้แปลไปนะครับ อาจจะใช้เป็นบัตรผู้ป่วย อาจจะใช้เป็นบัตรนักเรียน อาจจะใช้เป็นบัตรเครดิต อยู่ในบัตรประชาชนได้หมด So all your personal information in one place ซึ่งเป็นสถานที่เก็บข้อมูลส่วนตัวของคุณนะครับ ไว้ในสถานที่แห่งเดียวในที่แห่งเดียวเท่านั้น one place ก็คือในบัตรประชาชน โอเคนะครับ คุณครูจะแปลให้ประมาณนี้นะครับผม นักเรียนฟังไม่ทันหรือไม่ค่อยเข้าใจก็สามารถที่จะหยุดคลิปฟังหลายรอบได้นะครับ เป็นนั้นว่าจบหน้า 55
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ